บทที่สามสระอือ มออือมือ ถออือถือ จอรอ จอรออาจะ บออือบือ จะบือ แม่นี่สระอะไรอะ
สระอะ
สออาสะดออือดือ สะดือ มออือมือ ถออือถือ มือถือ
จริงด้วย
ข้อมือ จิ้งจือ หอ อา หา รออือ รออือลือ หาลือ หาลือจะคุยพวกคุยกันอะ บทที่สี่จะจบแล้ว บทที่สี่ บทที่สี่สระอู ปออูปู หออูหู ยออูยูชออูชูเนี่ยแม่ตอนนี้เชื่อบอกว่าจิปาเวนบนผมเนี่ยยกมือเนี่ย ปออูปู นออานาปูนา หออูหู รออาลา หูลา รออูลู ยออูนู ลูโยดออูดู จออาจา ดูจา บทที่ห้าแล้วครับ ไม่มีแล้วครับ บ๊ายบาย